เจ้าเตี้ยคอร์กี้นี่เอง กระดุกกระดิกกระดุกกระดิก มันเป็นหมาที่เกิดมาเพื่อน่ารักครับคอร์กี้ หูใหญ่
ที่นำเข้าแล้วออกงานจริงอะส่วนมากเขาจะเอาลูกในมาขายกัน
อันนี้บูธหมายเลขมี25ครับร้าน KookKig Dog นี่เตี้ยล่าเริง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 
ที่งานของที่10แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นงานเฉพาะกิจของพี่
เตี้ยนี่มันต้องไม่มีหางครับถึงจะดูน่ารัก
แล้วพี่ขายปลอมแบบ ที่เล็กกว่า
พันธุ์อะไรครับพี่
คอร์กี้ตัวละ59,000
เดือนกี่เดือนแล้วครับนี่
2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่า ดูจาก marking แล้ว2ตัวนี้น่าจะเป็นพี่น้องกัน หมาเตี้ยล่าเริงหมาเตี้ยล่าเริง
สั้น
มันวิ่งเร็วมากครับ แบบช่วงล่างมัน โหลดเหมือน F1 อ่ะ โอ้ย
สั้นนะ
จะตาย
ระวังมันแกล้งนะมันแกล้ง อ้าวไปดูหน่อย ระวังมันแย่งนะ
ตัวนี้50,000 ข้องนี้ 59,000เกือบ60,000
59,000 โอ้มันมีหางนั่นน่ะ
เคยดูอันที่มีหางแล้วรู้สึกตัดหางมันจะสวยกว่า
วันนี้แสดงว่าเขา
คือของเราจะมีเพจแล้วก็มีตัวตนอันนี้ถ่ายเลยถ่ายทั้งหมด
คอที่
ลงรูปจริงไม่ได้ pre-order หมาเราจะมีตัวตน
อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอ สายพันธุ์เขาเป็นอย่างนี้นะ
โอ้ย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 คึกครับคึก
alert กันหน้าดู
ไม่มีเกรงกลัวคนเลยครับ คอกี้
มันวิ่งเร็วจริงไอ้ท่าทางนะ
หูลู่หูกังหูลู่หูกัง หูลู่หูลู่
ไปเปล่าดูดิไปเปล่า
จะได้บ้านใหม่เปล่าเนี่ย นี่ครับ เฮียเอามาโชว์ตัวครับ
ขนสีมันเหมือนกัน
อันนี้บูธ KookKig Dog B25 ครับเดอะมอลล์ชั้น4เดอะมอลล์บางกะปิ งานจัดตั้งแต่วันที่1มีนาถึงวันที่10มีนาครับ
มีขนตาด้วยนะ
บอก แล้วคุณจะหลงรักเตี้ย
ไม่ไปดูด้วย ไม่ดูด้วย F ใน F ในเพจเอาเลย ไม่เลือก
ขายเท่ากัน
<coughs>
ไม่รวยนะเขาก็ต่ออยู่
นี่เตี้ย
ต่ออยู่
เตี้ยเตี้ยสี่ตัวครับ โอ้ยโอ้ยเอาแล้วเริ่มวอกันแล้ว
ชุดนี้ลงอยู่ 5 ตัวค่ะยังลงไม่ครบ
เสียงดีด้วยนะ
อ๋อตัวนี้เป็นปากีครับตัวนี้เป็นอินเดีย
ผู้เยอะกว่าตัวเมียตัวเมียหายากกว่าตัวเมียสวยชุดนี้เป็นตัวเมียสวยกว่าตัวผู้
อ้าว
มันให้ลูกได้สองคือไม่ต้องมานั่งเดือดร้อนเรื่องหาสามี ไม่อยากเพาะก็ได้ไม่อยากเพาะตัวผู้เยอะ
อ้าวอ้าว จะข้ามไปไฟกับไซบีเรียนครับ
ดูดิมาหาให้หนู
อยากได้บ้านเปล่า
แต่ก็ดูตัวที่ลงรูปอะค่ะมันจะมีอยู่ในนั้นแหละ ตัวนี้ก็จบไปแล้วค่ะ ตัวนี้เก็บพ่อพันธุ์ แต่ตอนนี้ก็เพิ่งไปส่งชัยนาทเชา พอมาโชว์งานนี้ไม่ได้มันร้อน
6,500 จ้า
ใช่ค่ะมาอยู่นี่ไม่ได้เลย
เล็กไม่มี
มันเป็นพรีเมียมค่ะสวยกว่าไม่ขาย พอโชว์ไม่ได้ค่ะอยู่ไม่ได้ร้อนหอบอากาศอยู่ได้เลย
อยากไปอยู่กับคุณแม่ด้วย อ๋อไซบีเรีย
ได้กลิ่นหมาแล้วเตี้ย ได้กลิ่นหมาเหมือนกันเหรอ
ไซบีเรียครับ
คอกี้ปกติอะบางวันที่มีแค่ตัวสองตัวเขาไปเอาไปรับมาค่ะตกลงพี่บอกทำไมพี่มีเยอะใช่ไหมคะเพราะพี่นำเข้าจริงแล้วปกติแล้วอ่ะเราจะออกงานใหญ่อันนี้พี่ปรับสภาพเพื่อออกงานใหญ่จังหวะว่างานใหญ่อีกหลายวันนะคะกว่าจะออกเราก็เลยเอามาให้พี่ก่อน
ครับต้องไปตั้ง
สวยทุกตัวค่ะ แล้วแต่สภาพร่างกายถ้าดื้อๆนะซ้อมเลยนะไม่ไหวแล้วนะเบื่อแล้วเนี่ย
กุ้งก่อน จะซื้อให้ไม่เอาหรอ เอ๊ะคนนี้เอา ที่คุณแม่ไป5,500ตัวเมียตัวเมียครับ แล้วปอมก็คิดไปหมื่นท้วน สีครีมอย่างนี้
โอ้ยโอ้ยเริ่มคึกแล้วครับคึกแล้วครับ โอ้อ้าว
ตอนนี้อันดับหนึ่งเลยนะคะ Welsh Corgi เพราะว่าเป็นสุนัขทรงเลี้ยงของผู้หญิงญี่ปุ่นแต่ส่วนมากคนเข้าใจว่าเป็นหมาญี่ปุ่น
โอ้ย
เขาเรียกหมาราชินี
บอก แล้วคุณจะหลงรักเตี้ย
เป็นหมาราชินีแต่ว่าคนญี่ปุ่นนิยมเลี้ยงกับหมา
บอก
มีใบรับประกันและคู่มือการเลี้ยงให้มีใบวัคซีนให้
แมวประเทศตัวเอง
บอก
มันดูแลง่าย
ไม่มีใครอยู่ในคอกฉันเลย
ทีนี้ตัวเอง ถ้าตัวเองไปดูงานซีคอนก็ ต้องมาหาพี่โดยตรงอ่ะเพราะว่าพี่เปิดในนี้ห้างก็จะเปิด เพราะว่ามันต้องแพงกว่าเยอะค่ะนำเข้า ปล่อยวัดไปปล่อยวัดให้หมดเลยดื้อๆแบบเนี้ยขาก็สั้นเตี้ยก็เตี้ย ดื้อก็ดื้อ
<laughs>
ไม่ไหวแล้ว
ครับ นิยามของเขาครับเตี้ยสั้นดื้อ
มันเป็นหมามันคือโตที่มีนพิชญาเลี้ยงเห็นไหมคะอันนั้นมาจากยุโรปแพงมาก ทำไมไม่นำเข้าจากญี่ปุ่นรู้ไหมคะมันเหมือนกันทุกอย่างแต่ญี่ปุ่นนำเข้าตัวละ100,000 กว่าบาทค่ะ ค่ะเพราะว่าภาษีมันแพงกว่า
อันนี้หมาที่ควีนอลิซาเบธทรงเลี้ยงนะครับ
แต่ตอนนี้ไม่ได้ต่างกันเลย เพียงแต่ว่า น้อง เลี้ยงของกี้แท้ 100%
ไม่ใช่เลือดชิดใช่ไหมอะ
ถ้าเลือดชิดคือลูกในอันนี้พี่การันตีถ้าตรงนั้นพี่ไม่ให้เพจร้านค่ะเพจร้านเราทำชื่อเสียงมา10 ปีเราไม่มาหลอกลูกค้าแน่นอน เลือดชิดหนูไปดูบ้านคุณสัมพันธ์อ่ะที่ลูกค้าเพิ่งมาจบที่ล่าสุดอ่ะเขาไปดูพิสุพรรณกันนครปฐมมา แล้วขนมันหยาบหยาบขนมันแบบหยาบหยาบอ่ะตัวเอง เขาไปดูมาถึงที่เลย เขาบอกว่ามันเป็นปัญหาเรื่องเลือดชิดแต่ของพี่การันตีเรื่องเลือดชิดค่ะ Welsh Corgi นี่59,000ค่ะตอนนี้นำเข้าค่ะ ที่อยู่ข้างบนมันจะเด่นค่ะตัวเอง หมาทุกตัวขึ้นข้างบนจะดูแล้วออร่าจับหมด น้องแม่บอกว่าอย่าเลียถ้าน้องดื้อๆแม่จะ
ตัวนั้นเหมือนกระต่ายครับ คอร์กี้อยากมีบ้านครับ
ก็ลูกค้าไปที่เกาะสีช่วงปีที่แล้วค่ะตัวเองลูกค้ามาจบพี่ไม่ต่อสักคำเพราะอะไรรู้ป่ะเขาบอกเขาไปดูญี่ปุ่นจะต้องไป F ต้องไปจองนะต้อง pre-order นะตัวละ160,000หน้าเหมือนของพี่เด๊ะ เขาบอกเขาไม่ดูของพี่เขาเลยไม่ตัดเขาตัดสินใจไม่ยากเลยเขาซื้อเลยเพราะได้เห็นหมาด้วยแล้วก็ราคาต่างกัน3 เท่าอ่ะ คือเขาซื้อตัวนู้นเท่ากับซื้อตัวเนี้ยได้3 ตัว
มันกอดง่ายไหมอะ
เขาตัดสินใจไม่ยาก เพราะหนึ่ง สรีระที่มันไม่ได้แบบว่าไอ้นี่เกินไปเหมือนไซบีเรียนเหมือน阿拉斯ก้าสองไม่ต้องเลี้ยงห้องแอร์ก็ได้ค่ะเพราะว่าน้องเป็นหมาที่ค่อนข้างขนไม่เยอะ
เพราะเราไม่ต้องเลี้ยงแอร์ก็ได้
ค่ะก็ถูกขนแค่นี้เองค่ะ
เพราะว่าที่บ้านเลี้ยงบางแก้วอยู่ก็ขนก็คล้ายๆกันนะ
การเลี้ยงแอร์หรือไม่แอร์มันอยู่ที่เจ้าของแล้วค่ะ เหมือนตัวเราเองค่ะ อยู่ทำงานปกติกลางแจ้งน่าจะพออยู่ห้องแอร์พอไปอยู่อากาศร้อนๆแค่ไม่ชั่วโมงนึงก็จะแทบจะตายแล้วค่ะ
อืม
เพราะว่าการที่เราถูกเลี้ยงมาแบบเหมือนกันค่ะ
นี่แน่
ตอนนี้มาอันดับหนึ่งในเมืองไทยค่ะ คือคนเลี้ยงต้องมีเงินและมีชาติตระกูลไฮโซค่ะ Welsh Corgi ตอนนี้เป็นเขาเรียกสุนัขทรงเลี้ยงของ
โตมาไม่คือเด็ก
ไม่ต้องหรอกค่ะมัน alert ด้วยตัวมันเอง อันนี้พาวิ่งเนี่ยลูกค้าก็คือมีความสุขในการพาเขาไปออกกำลังกายว่ายน้ำพาเขาวิ่งเล่นนอกรอบหมู่บ้าน เขาไม่ต้องกลัวเรื่องปัญหาเรื่องขาเขาจะไม่เหมือนพวกอัลเซเชียน เซนต์เบอร์นาร์ดอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ใช่หมาใหญ่ขนาดนั้น
ใส่ถ่านกี่ก้อนเนี่ยใส่ถ่านกี่ก้อน
พลังงานเหลือเฟือค่ะ
อืม
จมูกเป็นหัวใจ
ตูดก็เป็นหัวใจค่ะ ตอนวิ่งอะน่ารักมากพอวิ่งอะพี่ถ่ายรูปอะพี่ถ่ายลงเพจแต่พี่เป็นคนพาไปถ่ายมานะโอ้โหกว่าจะจับมันได้แต่ละตัวพอปล่อยปุ๊บ1 2 3มันวิ่งตามหน้าพี่อะวิ่ง
เออ
วิ่งเร็ว
แล้วพอวิ่งอะมันจะเหมือนรูปหัวใจมากเลยก้นมันจะเป็นรูปหัวใจ
อืม
ยิ่งโตเวลาตูดมันใหญ่ยิ่งเป็นอันนี้ตัวเล็กนะยังเป็น
ได้เต็มที่ห้าม
เอางี้นะถ้าหนูวันนี้วันแรกถ้าเอาพี่คิด50,000เลือกเอาอะ
พวกนี้
ครับเริ่มหลงรักคอกี้แล้วครับ
ไม่มีปัญหาหรอกค่ะ ต้นนางเป็นหมาการ์ด
ลอง
หมาถ้าถูกกอดนะคะส่วนมากตัวน้องจะนอพี่ค่ะ
บอก อย่าไปจ้องตามมันเด็ดขาดนะครับแล้วจะหลงรัก
หาดูยากค่ะที่จะมีเยอะให้เลือกขนาดเนี้ย ไปค่ะ หนูคุยได้เลย